ผมเสียว่าพี่น้องหลายคนที่ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ไกลบ้านได้เห็นภาพบรรยากาศท้องให้ท้องหน้าแบบนี้แล้วผมงิีคินหอดบานเกิดเฮาเนาะโดยความทุกข์ยากโดยความลำบากตรากตํำจึงเหตุในฮาต้องได้หอบผ่าหอบพ่อนหนีไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ไกลทินจังหนกระต่านซางผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อผมเสียว่าทุกคนมีฝัน ผมเสียว่าทุกคนอยากกลับบ้านแต่มันยังบระทันถึงเวลาช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บทรงกรรมก็ขอให้ทุกคนเก็บขอให้ทุกคนกรรมเพื่อที่มัดส้่งหลักฐานชีวิตอยู่บ้านเกิดเฮาเด้อขอทรงหมอบบรรยากาศหล่านี้พร้อมด้วยกัาังใจดีๆไปฝากพี่ฝากน้องฝากคนอยู่ไกลบ้านไกลทิ้นบ้านเฮายังรอคอยความสำเร็จ